เปิดเสียงหน่อย นี่นะครับนี่นะครับ ขับไปเกียร์กระชากเกียร์นะฮะอย่างนี้ขับบึ้นๆเลยนะฮะโอเคนะอย่าพี่โต้งเร่งเร่งฮะ นี่เป็นไงแหลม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  สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่โต้งนะฮะสุดเสียวนะฮะเฟี้ยวทุกวันนะฮะวันนี้พี่โต้งเป็นเซลล์ขายรถเต็นท์ Ae Autocar นะอยู่ที่สาขาพนัสนิคมนะวันนี้พี่โต้งบอกก่อนเลยว่าเอาใจวัยรุ่นหนุ่มสาวนะฮะทำไมต้องเอาใจวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับรถซิ่งกระบะทั่วไปก็ลองขับกันมาแล้ววันนี้อยากให้ทุกคนมาลอง test รถนะฮะเป็นรถเก๋งสไตล์แซดเป็นยังไงมาดูกันนะฮะตัวนี้นะครับพี่โต้งนำเสนอเลยนะฮะเป็น HONDA JAZZ GK ปี 2018 นะฮะพี่โต้งบอกเลยว่าใครชอบขับรถสไตล์แซดและซิ่งอย่างนี้นะครับพี่โต้งบอกว่าไม่ผิดหวังจัดทรงลงล้อและความหนึบท่อบึ้มนะฮะจัดให้แล้วไปน้องฟ้าเดี๋ยวดูกัน คันนี้ฮะเดิมๆเดิมๆนะครับรถเดิมๆเราจัดแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะฮะเป็น CE 28นะฮะ CE 28แม็กใหม่ยางใหม่เลย body ข้างนอกนะฮะค่อนข้างจะเป็น body เดิมๆนะฮะตัวนี้มีการปรับทรงให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเซ็ตช่วงล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นโช้คนะฮะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาดูนะ มาดูตรงนี้กันดูเครื่องก่อนพี่โต้งอยากแนะนำให้ดูเครื่องก่อน เครื่องไม่ได้แต่งนะครับเครื่องเดิมๆนะฮะทำท่อเฉยๆนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับห้องโดยสารเรานะค่อนข้างจะเดิมเนียบมากนะรอยเม็ดรอยอาร์คนะของศูนย์อยู่ครบนะจบเลยนะบอกแล้วนะว่าของเราจัดรถแบบเดิมๆให้นะรับประกันหลังการขายยาวนานสูงสุดถึง2 ปีเต็มดูรอบๆคันนะว่ามีอะไรบ้างนะ ใครจัดจบนะฮะได้อยากได้เป็นป้ายกรุงเทพเราให้ได้เลยนะบอกเลยนะความประสงค์ว่าอยากได้รถเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพ3022นะฮะเราจัดให้นะครับมาดูตรงนี้นะครับเป็นตัวค้ำโช้คให้อีก1ชุดนะครับค้ำโช้คนะฮะ ตัวนี้นะค้ำโช้คไปเดิมๆนะฮะเดิมๆรถไม่มีโดนชนการันตีไม่ชนไม่คว่ำไม่จมน้ำนะไม่กอนะฮะรับประกันเปิดประตูอยู่ฝั่งด้านนี้นะฮะด้านในมีอะไรบ้าง เห็นไหมฮะของแต่งเป็น Defi นะครับรถเบาะสะอาดสะอ้านมากเลยภายในนะตรงนี้พี่โต้งแกะให้ดูเลยนะตะคงตะเข็บเดิมนะเดิมทุกจุดมีเม็ดรอยอาร์คนะฮะมีครบนะฮะ นี่มาดูซอกนี้หนูมาดูซอกนี้ครับค่อนข้างจะรอยค่อนข้างจะเดิมนะเดิมจนอันนี้คือมันเดิมเดิมจริงนะฮะเป็นรอยออกจากเหลืองๆนิดนึงแต่หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับพี่โต้งบอกเลยว่า เป็นวัยรุ่นขับรถดี มีสไตล์นะต้องเต็นท์ Ae Autocar โอเคมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ห้อง ฝั่งคน ขับนะครับ พวงมาลัยเดิมๆนะครับพวงมาลัยเดิมๆนะเห็นไหมของแต่งอะหนูศาสตร์ของแต่งตรงนี้ มองเห็นชัดเจนนะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับเปิดเสียงหน่อย นี่นะครับนี่นะครับ ขับไปเกียร์กระชากเกียร์นะฮะอย่างนี้ขับบึ้นๆเลยนะโอเคนะอย่าพี่โต้งเร่งเร่งนะ นี่เป็นไงแหลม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 บอกแล้วขับมันขับมันนะฮะ ใครไม่มีแฟนนะ หาแฟนได้โดยขับคันนี้เลยนะครับ โอเคนะครับพี่โต้งบอกเลยว่าอยากให้พี่โต้งบริการแนะนำหาทางออกได้นะครับ ติดต่อที่พี่โต้งนี่เบอร์โทร 063-561-5932 นะ พี่โต้งขอฝากไว้ด้วยนะครับ Honda Jazz GK ที่เต็นท์ Ae Autocar โดยเซลล์ขายพี่โต้งนะครับ สวัสดีครับ